สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันหวยฮานอยนะฮะ ประจำวันที่ 16 นะครับ เดี๋ยวมาดูผลของวันที่ 15 ก่อนนะครับ ขออนุญาตเขียนก่อนนิดสักครู่นะครับ เมื่อวานเด่น 5 นะ 92092 นะ ก็จะได้ 20 ตรงนี้นะครับ 02 นะ 28597 5885ที่จริงมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ582 ตรงนี้นะ แต่ทำไมจับมาไม่โดนก็ไม่รู้ <laughs> ใส่จะงงตัวเองนะ 34235 นะครับ 42 ตรงนี้นะครับ จากนั้นเมื่อวานก็เข้าไป 3 ตัวนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ พร้อมเลข 3 ตัวด้วยครับเนี่ย582 นะครับ โอเค ไปดูวันนี้กันนะฮะ นี่เด่นแล้ว 2 กับ 0 นะครับ ตัวเลขเท่ากับเมื่อวานเลยนะฮะ 36 30 34 60 64 04 72 79 29 37 32 39 นะครับ 67 62 69 นะครับ 07 02 09 นะครับ 47 42 แล้วก็ 49 นะฮะ เด่นวันนี้นะครับ ตึ๊บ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  2 แล้วก็ 0 นะครับเดี๋ยวเราไปครอบเอาเลข 2 และเลข 0 นะ เลข 2 มี 72 29 32 62 02 แล้วก็ 42 นะครับ ส่วนเลข 0 มี 30 04 06 นะครับ 02 ไปแล้ว 07 09 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะครับ นะฮะส่วน V shape นะที่ติด 4 กับ 2 นี่ 6 0 7 6 0 2 6 0 4 3 6 0 0 4 2 0 4 9 นี่นะ เอาที่อยู่ติดกับ 0 นะครับ จะไม่เอาห่างจาก 0 ไปนะครับ 0 2 9 นะครับ 7 2 9 เขียนไปเขียนมามันได้ 6 8 ชุดเลยนะครับ โอเค วานพลาดเคลื่อนไปหนึ่งตัวไม่ได้ครอบไว้ให้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ